สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูไก่ต้มโค้ก มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ พี่ดาใส่ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยสามเกลอค่ะ สามเกลอนะคะ พี่ดาเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเนาะ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวพี่ดาแปะคลิปไว้ให้ดูค่ะ ผัดสามเกลอจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวสามเกลอจะไหม้ก่อนที่จะหอมนะ สามเกลอเริ่มส่งกลิ่น ใส่ไก่ลงไป วันนี้พี่ดาใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ ใครจะใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะคะ หรือว่าใช้เป็นน่องไก่แบบปีกไก่บนปีกไก่ล่างอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกระเทียมนะคะ พี่ดาทุบพอแตกเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยโค้กค่ะ ใส่โค้กให้ท่วมไก่เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำทานในช่วงกักตัวนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะที่เราออกไปไหนไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าส่วนผสมที่ใช้นะคะไม่เยอะค่ะ และอีกอย่างนะคะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ เพราะว่ารสชาตินะคะ เขาก็จะออกหวานๆเค็มๆเนาะ ใส่โค้กลงไปเสร็จเรียบร้อย ตามด้วยเกลือ ต้มต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มมาได้สักประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่ะ หนังไก่นะคะ เขาจะตึงแบบนี้นะคะ แล้วน้ำก็จะเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านเขานิดนึงนะคะ กลับเอาด้านหนังลงนะคะ พี่ดาลองชิมรสชาติดูแล้วค่ะ ตอนนี้รสชาติจะออกหวานนำนะคะ พี่ดาเลยจะขอปรุงรสชาติเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ต้มต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็จะมากลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ 15 นาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเอาด้านหนังขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำเขาเริ่มแห้งแล้ว ถ้าเรายังเอาหนังนะคะ แช่ไว้อาจจะทำให้หนังมันหลุดล่อนไปได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ เราก็จะต้มต่อไปจนกระทั่งน้ำเริ่มแห้งนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มต่อมานะคะ สักประมาณ 10-15 นาทีน่าจะได้ค่ะ สังเกตดูนะคะ น้ำเขาก็จะเริ่มแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มมีความเหนียวค่ะ ดูที่ฟองสิคะ เหมือนน้ำตาลเลยค่ะ จริงๆก็คือน้ำตาลนะคะ พี่ดาชิมรสชาติแล้วนะคะ พี่ดาก็จะไม่ปรุงอะไรเพิ่ม เพราะว่ารสชาติได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็พอน้ำเหนียวข้นแบบนี้นะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ชามเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สามารถจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่ดาทำให้หลานทานค่ะ ก็จะให้เขาทานแบบนี้เลย รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ คล้ายๆพะโล้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาตักใส่ชามก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูไก่ต้มโค้ก วันนี้พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ